โย สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ที่ไทยแล้วนะครับ ก็จะมาทำการตีบวก Fernando Torres Torres 07 ก่อนนอน แล้วก็จะมาพูดถึงกิจกรรมนะที่จะให้ เล่นกัน เพราะว่ามีของมาแจกจากเซนิตก็โอเค เดี๋ยวพูดถึงของที่จะแจกก่อนแล้วกัน โอเคครับ ก็พูดถึงของชิ้นแรกนะ ก็จะเป็นหมวก หมวกอะหมวกใส่หัวอย่างเงี้ย เนี่ยอย่างเงี้ย อ่า ก็เป็นของแท้จากเซนิตเลย นะ เนี่ยเรามีป้ายทีม โอเค ก็คำถามก็มีอยู่ว่า Hulk นักเตะของทีมเซนิตเข้ามาเล่นให้ทีม zenit petersburg เมื่อปีอะไร อ่ะคำถามแค่นี้แหละง่ายๆ ก็ ตอบด้านล่างในช่องของ YouTube เลยนะ ตอบใน YouTube นะ ไม่ต้องไปตอบใน เฟซก็ดูคลิปเสร็จก็ตอบได้เลย เขียนคำตอบ เขียนปีไว้แล้วก็ เขียนอีเมลไว้แค่นั้นแหละ พอก็คือปีอะไร สองพัน เท่าไหร่ แล้วก็เขียนอีเมลไว้ข้างหลัง แล้วเดี๋ยวจะ ทำการสุ่มแล้วก็ ติดต่อกลับไปนะครับ โอเค ก็ของอันนี้ของชิ้นแรกนะ ของชิ้นแรกยังมีอีก สองชิ้น ก็จะมีพวงกุญแจแล้วก็ wristband นะครับ อันนี้ก็เอาหมวกไปก่อน จัดไป ก็ จะมาตีหมวก Fernando Torres ด้วยนะครับ ในตอนนี้ ก่อนนอนไป อยู่บ้านแล้ว เสียงดังหน่อยเว้ย อัปเกรด เออ กูคืน อ๋อ ขอบคุณครับ